อันนี้ไม่มีตัวเลือกแล้วนะครับ อ้อยมีเงินเป็นธนบัตร หนึ่งร้อย บาท สี่ฉบับโอเคป หก ต้องรู้ว่านี่คือ สี่ร้อย บาท และธนบัตร ห้าสิบ บาท สามใบ ห้า สาม สิบห้า นะครับ ห้าสิบ บาท สามใบ พึ่งมีเงินอีก P บาท อ่า เอาแบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าสิบรวมกันก่อนเป็น ห้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้าสองคนเนี้ยมีเงินรวมกัน หนึ่งสี่สี่เก้า ก็เอา หนึ่งสี่สี่เก้า นะครับ หักออกของเงินอ้อยเนี่ย ก็จะเหลือเป็นเงินพึ่งทันที โอเค ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ลบกันเลย ก็ได้ เก้า นะครับ สี่ ลบออก ห้า ไปยืมเป็น สิบสี่ ลบออก ห้า เหลือ เก้า สิบสี่ ยืมเป็น หนึ่ง เหลือ สิบสาม สิบสาม ลบออก ห้า เหลือ แปด ข้อนี้ตอบ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ครับ